อ้าวอ่ะยกมือซ้ายยกมือซ้ายยกมือซ้ายก่อน ยกมือซ้ายยกมือซ้ายจับศอกของคนไข้เราจับศอกของคนไข้เราอ่ะดันลงไป ดันลงไปลูก เออ โอเคหมดเอาอีก เอาอีกไหม เอาอีก อ่ะหมดแล้ว หมดแล้ว โอเค เรามาเช็คกำลังแจกไหมมาเช็คแล้ว อ่ะมาเรามาเคลื่อนตัวมาอยู่ที่ปลายเท้าของเพื่อนเรา เอาจะถึงแล้วนะจะถึงแล้วนะทำแบบนี้ทำแบบนี้ทำแบบนี้ มาอยู่ที่ปลายเท้า อ่ะตบมือหนึ่งครั้งเด็กๆโอเคมาอยู่ปลายเท้าที่รักข้างนั้นนะ มาอยู่ทางด้านขวามาอยู่ทางด้านขวาลูก อ่ะใช้มือขวา ใช้มือยกมือขึ้นทั้งสองข้างก่อนใช้มือขวาลงไปที่ข้อเท้า มือขวาที่รักมือขวาลูกสาวมือขวาอยู่ด้านนี้มือซ้ายยกมือขวาล้วงเข้าไปตรงจับข้อมือซ้าย มือซ้ายผลักหัวเข่าด้านหัวเข่างอ งอ อ่ะเราจะหมุนเข้าอ่ะหมุนขาเข้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าทีนี้เราจะหมุนหัวเข่าออกอ่ะ อ่ะดันเข้าไปหนึ่งอ่ะดันเข้าไป สอง สาม สี่ ห้าโอเคเยี่ยมมาก มาทีนี้เราจะไปอยู่ทางปลายเท้าของคนไข้เก่งมากลูกเราจะเสร็จแล้วอีกนิดเดียวตรงมือหนึ่งครั้ง โอเคมา เอาเข่าเอาเข่าเอาเข่าขวา เอาเข่าขวามาใส่ขาซ้ายของเพื่อนเอายันไว้ยันไว้ ยันคุณหมอไว้ อ่ะ เสร็จหรือยังลูกอ่ะยกมือขึ้นยกมือขึ้น ยกมือขึ้น อ่ะใช้สองมือหกโอบมาอย่างนี้ลูกโอบมาโอบเข่า มือขวาจับปลายเท้า อ่ะแล้วก็ หมุนเข้า หมุนเข้าสามสี่ห้าหมุนออกหมุนออกหนึ่ง สองสามสี่ห้าโอเค อ่ะทีนี้เราก็ยืดก่อนยืดก่อนเอ็นหลังคุณหมอเอ็นหลังแขนตึงแขนตึงอ่ะยืดยืดยืดเสร็จแล้วคุณหมอกระตุกหนึ่งสองสามอ่า อ่าเสร็จแล้วเราเคลื่อนกลั มือ เอาใหม่ลูกแล้วทีนี้ยังไม่ปล่อยนะ อ่าใช้มือซ้าย มา มามาครอบกันแบบนี้เป็นตัวซีแบบนี้ลูกแบบนี้อ่ะยืดอีกทีคุณหมอเอ็นหลัง คุณหมอเอ็นหลังลูกเอ็นหลัง อ่ะยืดลูกยืดยืดยืดแล้วก็กระตุกเออ เอาเข่าลงเอาเข่าลงไม่ยันอ่าจะเอาใช้ยกมือยกมือ ยกมือขึ้น ใช้มือซ้ายจับที่เท้า ใช้มือขวาดึงนิ้วโป้ง อ่าดึงนิ้วโป้ง อ่าดึงนิ้วชี้ ดึงนิ้วกลาง ดึงนิ้วนาง ดึงนิ้วก้อยอ่า โอเค อ่าทีนี้เราเคลื่อนตัวมาทางด้านซ้ายของคนไข้ลูกมา อ่าเลื่อนตัวลูกเลื่อนตัวมาทางด้านซ้าย อ่าปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง อ่าเคลื่อนตัวมาแล้วใช่ไหมคะ อ้าวยกมือขึ้น ใช้มือด้านซ้ายจับข้อเท้าเพื่อน ใช้มือขวา ผลักหัวเข่าของเพื่อนให้งอ อ้าวหมุนออกก่อนอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะทีนี้ผลักหัวเข่าเพื่อนเข้าไปข้างในหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเคจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว อ้าวเด็กๆบอกมือหนึ่งครั้ง เพื่อเลื่อนมาที่ปลายเท้ามามาปลายเท้าก่อนลูกมาปลายเท้า ใครถึงปลายเท้าก่อนตบมือหนึ่งครั้ง รอเพื่อนที่ไม่เสร็จโอเคครบหมดแล้ว อ่าใช้เข่าด้านซ้ายใช้เข่าด้านซ้าย ยันกับขาด้านขวาของเพื่อน ขาด้านขวาของเพื่อนนะลูก อ่าขาด้านของเพื่อนอ่ายกมือขึ้นใครดันขาเสร็จแล้วยกมือขึ้นทั้งสองข้าง อ่าโอบเข้าไปที่ ข้อเท้าเพื่อนขึ้นมา โอบขึ้นมาแบบนี้ แล้วเราก็หมุนออกก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะกลับหนึ่ง สองสามสี่ห้าโอเค เอาคุณหมอคุณหมอ คุณหมอหลังตรงแขนตึงคุณหมอหลังตรงแขนตึงคุณหมอยืดยืดคุณหมอกระตุกอ่า อ้าวเลื่อนมือด้านซ้ายเลื่อนมือด้านซ้ายมาจับตรงข้อเท้ามือสองข้างเป็นตัวซีล็อกกันแบบนี้ลูกอ้าวคุณหมอคุณหมอยืดหลังคุณหมอยืดหลังคุณหมอยืดยืดแขนคุณหมอกระตุกหนึ่งสองสามโอเค เอาเข่าลงเอาเข่าลง อ้าวฮัลโหลเสร็จ ยังตบมือหนึ่งครั้ง เพื่อเราจะเปลี่ยนท่าใหม่อ่ะยกมือขวาขึ้นมา ล็อกไปที่นิ้วโป้งของคนไข้เราดึงนิ้วโป้งอ่ะหนึ่งสองสามอ่ะดึงนิ้วชี้ ดึงนิ้วกลาง ดึงนิ้วนาง ดึงนิ้วก้อย อ่าเสร็จแล้ว อ้าวทีนี้นะคะให้คุณหมอแล้วก็คนไข้นั่งหันหน้ามาทางพี่นี่พี่นี่จะมีของรางวัลให้ อ่ะนั่งก่อน แล้วก็ท่านั่งเอาไว้ตอนบ่าย อ่ะอ่ะใครใครนั่งหันหน้ามาทางพี่นี่แล้วตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง ทีนี้จะให้พี่เลี้ยงเอาขนมให้รางวัลเด็กๆแต่สัญญากันก่อนว่าอย่าเพิ่งกินเพราะเราจะไปกินข้าวกันก่อน รู้ไหมเพราะถ้าเรากินข้าวเสร็จแล้วเราเอ้ยถ้าเรากินขนมเสร็จเนี่ยเราจะไม่กินข้าว โอเคไหมคะ อ่านั่งให้เรียบร้อยก่อนนั่งให้เรียบร้อยก่อน อ่านั่งก่อนนั่งให้เรียบร้อยนั่งขัดสมาธิอ่าอันนี้เป็นอะไรลูกสลบหรือยังไงเอ่ย เป็นยังไงลูกหลับไปแล้วนะคะโอเคหลับได้ก็หลับใครง่วงนอนก็หลับ นั่งตรงๆนั่งตรงๆ
นั่งเนี่ยถ้าไม่อยากกินขนมก็นอน
ง่วงเหรอลูกง่วงไหมหนูง่วงไหม ถ้าง่วงก็หลับง่วงก็หลับได้ลูกไม่เป็นไร อ่ะมาไม่ง่วงก็นั่ง นั่งนะคะ เดี๋ยวพี่จะทวนให้ไหมเราทีนี้เราเหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมง
หันหน้ามาทางนี้มาดูหันหน้ามาดูหันหน้ามา
มีเวลาอีกครึ่งชั่วโมงเราจะทำอะไรดี
หันหน้ามาดูค่ะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะเก็บไว้ละ
หันหน้ามาดูค่ะหันหน้ามาดู
อ่าเดี๋ยวจะทวนให้โอเคไหมคะ จะทวนให้แล้วเสร็จแล้ว อ่าเรียบร้อยแล้วเก่งมากเลยเก่งมากๆและอยากให้เงียบแบบนี้ให้ตั้งใจในขณะที่ดูในขณะที่ดูให้เอามือวางที่หน้าขาทุกท่าน เอา มือวางไว้ที่หน้าขาหายใจเข้าออกลึกๆแต่ห้ามหลับตาโอเคไหม โอเคไหมคะแล้วจะทวนให้หนูอีกทีนึง เพราะว่าบางคนยังไม่ได้ทำขอทวนแค่ สิบห้านาทีโอเคไหมคะเรานั่งสิบเอ็ด อ่าสิบห้านาทีได้ไหมรอได้ไหมคะรอได้ อ่าแล้วก็จะมีรางวัลให้พวกหนูด้วยนะ เพราะว่าเด็กดีต้องได้รางวัลถ้าเด็กดื้อจะไม่ได้รางวัลถูกไหมอ่าเอามือวางไว้ที่หน้าขาหายใจเข้าออกลึกๆอ่าจะทวนท่าแรกให้นะลูก อ่าท่าแรกเราจะมายืนอยู่ที่ปลายเท้าให้ดูพี่นี่ไว้นะลูกนะ เราจะใช้สองมือจับข้อเท้าของคนไข้ของเราใช่ไหมลูกแล้วเราก็ดูเช็คดูว่าเขาขาของเขาเท่ากันไหมเราก็บิดแบบ ส้นเท้าชนกันใช่ไหมลูก อ่าท่าที่สามเรายกปลายเท้าขึ้นมาใช้ฝ่ามือนะลูกดันฝ่าเท้าขึ้นไปแล้วเราก็มองดูว่าขาของเพื่อนเราตรงกันไหมถูกไหมคะ อ่าแล้วเราก็ เขย่าเขย่าเขย่าแบบนี้ หมอคุณหมอจะต้องหลังตรงแขนจะต้องตึงแล้วเราก็ทิ้งไปเลย เห็นไหมพี่แจ๊คแข็งแรงมากเลยพี่แจ๊คไม่เป็นอะไร อ่าเสร็จแล้วเราจะใช้มือซ้ายใช่ไหมคะเราจะจับตรงที่ปกเสื้อ ของคนไข้เสื้อของคนไข้ของเราจะต้องตึงนะคะเป็นนิ้วลิโพแบบนี้แต่นิ้วจะต้องเท่ากันแบบนี้ใช่ไหมคะแบบนี้นะแล้วก็เจาะลูดลงไปเลยตรงกระดูกสันหลังอ่ะเช็คอีกทีไม่แน่ใจเช็คอีกที อ่ะโอเค โอเคแล้วเรียบร้อยแล้วเรามาทวนกันแล้วช่วยพี่นี่ท่าแรกเป็นท่าอะไรลูก ท่าอะไรนะ คลายกล้ามเนื้อใช่ไหมถ้าต่อไปเนี่ยถ้าใครตอบได้จะให้แจกรางวัลตอนนี้เลยโอเคไหมโอเคไหม แล้วก็ ต้องยกมือนะต้องยกมือตอบนะเอาแล้วนะถ้าต่อไปเป็นท่าอะไรห้ามถามเพื่อนนะถ้าเรารู้เราต้องรีบยกมือเลยนะเราจะได้รางวัลเดี๋ยวให้รุ่นพี่ไปหยิบขนมมาไว้ให้น้อง หนึ่งคนก่อนหนึ่งซองโอเคไหม
ยังยัง
อ่า อ่าจะถามแล้วนะจะถามแล้วนะ ท่าต่อไปจะทำเป็นท่าอะไรยกมือ เอาใหม่อันนี้ทดสอบเอาใหม่อันนี้ทดสอบเพราะว่าอย่าเพิ่งพูดเราต้องยกก่อนละให้พี่เลี้ยงช่วยดูว่าใครยกก่อนแล้วให้พี่เลี้ยงบอกคนนั้นตอบโอเคไหมลูก อ่าต่อไปเป็นท่าขูดมะพร้าวก่อน
มองลูกมองมอง
ดูก่อนนะ ดูก่อนนะต้องตั้งใจนะว่าท่าต่อไปเป็นท่าอะไร นะคะท่าต่อไปเป็นท่าอะไรนะพวกหนูจะต้องนึกเอาไว้คิดเอาไว้หายใจเข้าออกลึกๆหายใจเข้าออกลึกๆนะว่าท่าต่อไปเป็นอะไรต่อไปพี่ต่อไปจะเป็น เป็นท่าอะไร อ่ะพี่เลี้ยงคนไหนยกก่อน อ่ะสายใจตอบ ท่าอะไรลูก หนึ่งสองสามสี่ห้าหมดเวลา อ่าเดี๋ยวคงหนูค่อยท่าต่อไปต่อไปเราก็จะต้องเคลื่อนตัวเพื่อเปลี่ยน ด้านนี้นะแบบนี้ คลายกล้ามเนื้ออ้าวต่อไปต้องฟังคำถามดีๆนะต่อไปเป็นท่าอะไรนะต้องยกมือก่อนอย่าเพิ่งตอบเดี๋ยวเพื่อนไม่รู้เดี๋ยวเพื่อนจะแย่งตอบเลยนะ เอามือลงก่อนนะ เอามือลงก่อน ต่อไปต่อไปเราจะเป็นท่าอะไรนะ อ่าอีกหนึ่งรอบนะ เดี๋ยวพี่นี่จะถามแล้วนะเตรียมแล้วนะเตรียมตัว อ้าวต่อไปเป็นท่าอะไรยกมือ อ้าวพี่เลี้ยงคนไหนลูก
นี่คนนี้คนนี้เสื้อดำนี่
อ่าเสื้อดำต่อไปท่าอะไรลูก อ่าพี่เย้ อ้าวต่อไปเป็นท่าขูดมะพร้าวลูก ขูดมะพร้าวแล้วต่อไปเป็นท่าอะไรเป็นท่าอะไรคิดไว้ติ๊กตอกติ๊กตอก
เอาใหม่เอาใหม่คิดไว้คิดไว้เรียงลำดับท่าอรไทย
เรียงลำดับท่าใครตอบถูกใครตอบถูกนี่นี่แจก
คิดไว้คิดไว้
เอามือลงก่อนค่ะเอามือลงก่อน
อ้าวต่อไปคิดไว้คิดไว้ท่าอะไรท่าอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเราทำท่าให้เขาเรียกว่าท่าอะไรนะ
เอามา
อ่ะอันนี้ติดเลยทุกคนได้แจกทุกคนอ่ะอันนี้แปะไว้ก่อน แจกทุกคนโอเคไหมแจกทุกคนจำไว้นะเดี๋ยวเดี๋ยวทวงโอเคไหมเอาท่า
คำแรกจะโดนเดี๋ยวพี่จะไม่แจกขนมให้เนอะ
เออครั้งแรกพวกหนูอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตอบสิเดี๋ยวเพื่อนรู้ เออ
ไม่ได้บอกอะไรยังไม่เลย
ต้องยกมือก่อนแล้วค่อยตอบเห็นไหมตอบหมดก็ไม่ได้นะ จำพี่ดอกใช่ไหมคะ
ใช่กำพี่ดอกหรือเปล่าเด็ก
จำพี่กำพี่ดอกไหมลูกรอบสองจำพี่กำพี่ดอกไหม กำพี่ดอก อย่างลูกเตรียมตัวต่อไปเป็นท่าอะไรอย่าเพิ่งตอบถ้าเรารู้เราก็เก็บไว้รีบร้องยกมือ
เฮ้ยเอามือลงนะเอามือลงก่อนค่ะ
อ่าเสร็จแล้วเป็นท่าอะไรนะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งเอามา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 
ๆอย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอก
เอามาเอามือลงก่อนเอามือลงก่อนพี่จะดู
อ่ะท่าต่อไปท่า
ใส่ใจใส่ใจ
ใส่ใจท่าอะไรลูก อาผิดค่ะลูกเราจะเป็นท่าดัดคอทางในท่านอนคว่ำ อ่าหักคอในท่านอนคว่ำนะคะ แบบนี้เราจะเชยคางสี่สิบห้าองศาใช้มือขวาของเราผลักไปที่ กกหูของเพื่อนเราจะทำเป็นกล้วยแบบนี้เราไม่ปิดนะลูกเราจะไม่ปิดหูเพื่อนนะ แล้วใช้มือซ้ายผลักไปที่ไหล่ ซ้ายของเพื่อนยืดยืดยืดแล้วเราก็ผลักนะคะโอ้ แล้วก็เปลี่ยนด้านนะคะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะคะท่านี้ทำซ้ำเหมือนกันยืด ยืด ต่อไปเป็นท่าอะไรลูก พี่เลี้ยง
เอ้ยนัชพลค่ะ
นัชพลอะไรลูกท่าต่อไปเป็นท่าอะไร
ไม่ใช่
ท่าต่อไปเป็นท่าเทพนม อ้าวอันนี้ปิดไว้ก่อน ยังเดี๋ยวมันไม่ตั้งใจ เพราะว่ารอบรอบรอบนั้นที่ช่วยกันตอบอ่ะให้ไปแล้วแต่ว่ายังไม่แจกโอเคไหม ต่อไปต่อไปเตรียมตัวเตรียมตัว
ท่าต่อไปท่าต่อไปท่าอะไร
ท่าต่อไปท่าต่อไป ท่าต่อไปเป็นท่าอะไรนะ
ท่าผีเสื้อ
ใครลูกใครยกขึ้นก่อน เอาใหม่เอามือลงท่าต่อไปเป็นท่าอะไร
ตอบก่อนแล้วท่าอะไรคะ
ใครลูกใครขึ้นก่อน
คนคนที่ตอบ
อ๋อท่าอะไรลูกอ่ะตบมือให้เพื่อนเอาขนมมาให้น้องลูกอะไรก็ได้ที่หนูอยากให้เพื่อน ต่อไปเป็นท่าผีเสื้อ
ท่าต่อไปที่เอาไว้นะ
ท่าต่อไปท่าต่อไป ท่าต่อไปคิดไว้เป็นท่าอะไร
ไม่บอกค่ะให้เองนะคะ
อ่า ต่อไปพอทำท่าผีเสื้อเสร็จแล้วทำท่าอะไรนะต่อไปนะ ผีเสื้อเล็กไปแล้วไงลูก
ผีเสื้อตัวน้อยค่ะ
ผีเสื้อตัวผีเสื้อตัวน้อยเสร็จแล้วข้างหลังเสร็จแล้วแล้วต่อไปเป็นอะไร
ยิงธนู
อ่าใครกดใครพูดกดจุดบอยจงอ่ารับรางวัลเลยลูกไปต่อไปเป็นท่ากดจุดบอยจงเราต้องหาจุดก่อนใช่ไหมลูก ไปนั่งก่อนนะที่รักใครมาอยู่ใกล้ครูแต่ไม่ได้ขนมนะเพราะครูมองไม่เห็นเพราะมันใกล้เกิน ต่อไปกดจุดบอยจงแล้วยังไงต่อ อายกมือขึ้น ไปแล้ว อ้าวถ้าเหยียบเสียบคาหมูต่อไปเป็นท่า โอเคทุกคนตอบไม่ได้ผิด แบบนี้ แบบนี้
กินลินท่ายิงธนู
ทำนี้ก่อนแล้วค่อยยิงธนู ต้องต้องกดเบอร์จง
ธนูเสร็จแล้วก็กดจุดไหนจงแล้วก็
อ๋อโอเคโอเคอ่าไม่เป็นไรอันนี้แจกนมทุกคนนะแจกนมทุกคนเพราะว่าพี่เลี้ยงผิดอ่ะ เอายิงธนูใช่ไหมลูกอ่ะ
ค่ะ
โอเคโอเคเอาออกเอาออกเอาออกอ่ะ อ่ะเราทำแบบนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะท่านี้เอานมให้ทุกคนเลยไม่ต้องต่อ อ่าท่านี้ไม่ต้องต่อ ให้นมทุกคนเลยให้นมทุกคนเลย
แจกนมเดี๋ยวนี้เหรอคะ แจกนมเลยเหรอ
ยังยังค่ะยังไม่แจกลูกเพราะว่าเดี๋ยวแจกทีเดียวเพราะว่าอันนี้เป็นข้อผิดพลาด ข้อผิดพลาด
อ้าว ตั้งใจดูนะ ตั้งใจดูนะคะทุกคน
อ่าพูดพร้อมกันต่อไปเป็นท่าอะไร อ่ากดจุดบจม ต้องไปเรื่อยๆก่อนไปเรื่อยๆก่อนไม่ตั้งใจดูนี่ไม่ได้แล้วนะ
เดี๋ยวเอาใหม่
ตอบพร้อมกันต่อไปเป็นท่าอะไรกดจุดบจมแล้วอ่าเสียบค้างหมู ยังไม่ถามตอนนี้ยังไม่ถามให้ช่วยก่อนเดี๋ยวจะถามกี่ครั้งนะ อ่าโอเคแล้วต่อไปทำอะไรนะ โอ้เก่งมาก กี่ครั้ง อ่าแล้วยังไงต่อ อ่า แล้วต่อไปทำยังไงต่อ อ่า อ่าระวังนะเดี๋ยวต่อไปจะมีคำถามนะต้องตั้งใจนะ อันนี้ท่าอะไรนะ นวดนวดนวด นวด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 เยี่ยมมากอ่าต่อไปเป็นท่าอะไรลูก ฮะ โอ้ยเก่งมากเลยแต่ว่าตอบพร้อมกันไม่ให้รางวัล ลืมทุบต่อไปเป็นอะไรลูก นอนหงายใช่ไหม ขอหมอนหน่อยลูกขอหมอนหน่อยอ่ะเร็วๆเร็วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วขอหมอนหน่อยอ่ะแจ็คนอนหงาย ต่อไปเป็นท่าอะไรทีนี้ห้ามพูดก่อนยกมือ ใครลูก อ่ะ ท่าอะไรนะลูก
คนเดียวเอง
เราต้องนั่งก่อนใช่ไหมจริงๆแล้วอะ ท่าเซ็กซี่ใช่ไหมลูกอ่ะโอเคให้ไปนอนตะแคงนะด้านนี้จ้ะ เออใช่ใช่ถูกต้อง อะไรท่าอะไร ไปรับไปรับไปรับกับพี่เลย คนนี้พูดถูก เราจะต้องมา นวดคอก่อน เราจะต้องดึงหมอนออกมานิดนึง เอาไปนั่งประจำที่ไปนั่งประจำที่ใครไม่นั่งประจำที่นี่ไม่ได้ขนมละ
ฟังด้วยฟังด้วย
ใครไม่นั่งประจำที่ไม่ได้ขนมแล้ว เพราะว่าจะต้องตั้งใจฟังคำถาม อันนี้หายแล้ว อ้าวนวดคอเสร็จแล้วนวดคอเสร็จแล้วไปทำอะไรนะ เดี๋ยวก่อนนะดัดคอ อ่าดัดคอเสร็จแล้วทำอะไรนะ
ดัดคอเสร็จแล้วก็อ๋อแท็กซี่ แท็กซี่ ค่ะแล้วนะจะไม่ได้ต่อ
อ้าวถ้าตอบแบบนี้ก็ยังไม่ได้กินละขนมอ่ะ ให้ยกมือก่อนแล้วค่อยตอบ ฮะ
ยก ยกว่ากำลังแขนนะคะ
เออวัดกำลังแขนก่อนล่ะ เอาวัดกำลังแขนก่อนเมื่อกี้ไม่ได้สอนเด็กไงเราไปแบบนั้นไงเดี๋ยวเด็กมันก็เรียงไม่ถูกดิ อ้าวเอาเช็คกำลังแขนก่อนโอเค เพราะว่าเมื่อกี้เราไม่ได้เรียนนะเรารวบรัดแต่ว่านี่เสริมให้โอเคไหม อ่าทีนี้เป็นท่าเซ็กซี่ อันนี้ให้ให้ทุกคนเลยให้ทุกคนขนมให้ทุกคน อ้าวต่อไปท่านี้เราจะเป็นท่าอะไรนะ ต้องอย่าตอบยกมือก่อน อ่าไปท่าเซ็กซี่ไปแล้วไง อ้าวยกมือนะห้ามอ่ะคนนี้ไม่ได้ขนมแล้วเนี่ยมามาอยู่ใกล้ อยู่ไกลๆนั่งอย่าบังเพื่อนเรียบร้อยให้เรียบร้อย ท่าต่อไปนะ ท่าต่อไปเป็นท่าอะไรนะต่อจากท่านี้ ท่าต่อไปเป็นท่าอะไรนะ ท่าต่อไปเป็นท่าอะไรนะ ไม่ได้แล้วเพราะว่าไม่ได้ยกมือ เอาปรบมือหนึ่งครั้ง นั่งประจำที่ถ้าไม่ยกมือตอบก็จะไม่ได้ขนมเพราะว่ามันมันเพราะว่าไม่ให้ไม่รู้จะให้ใคร ท่ากอดท่าหลังจากท่ากอดเป็นท่าอะไรนะ หลังจากท่ากอดเป็นท่าอะไรนะ หลังจากท่ากอดเป็นท่าอะไร หลังจากท่ากอดเป็นท่าอะไร อ้าวต่อไปจะถามหลังจากท่ากอดดีแล้วเป็นท่าอะไร เอาที่เราเรียนกันเมื่อกี้ อายกมือ อะไรลูก ต่อไปเป็นท่าอะไร อ่าวัดกำลังขาไปรับขนมเลย อายกค่ะวัดกำลังขา อ่าวัดกำลังขา อ่าโอเค วัดกำลังขาแล้วเป็นท่าอะไรนะ วัดกำลังขาแล้วเป็นท่าอะไรนะ หมุนข้อขา หมุนข้อเข่ ลูกหมุนข้อเข่า ห้าครั้งใช่ไหม ห้าครั้งแล้วก็หมุนออกใช่ไหม ห้ามกินขนมนะ ห้ามกินขนมนะ เพราะว่าถ้าเรากินขนมเราจะไม่กินข้าวอ่ะคนนี้คนนี้คนนี้มาอยู่กับพี่ ไม่นั่งที่ไม่ได้ขนมละเพราะว่าจะไม่ได้คำถามต่อไปจะมีคำถาม มีคำถามเด็กต้องนั่งก่อน นั่งก่อนนั่งประจำที่แล้วจะมีคำถามเด็ดๆจะมีคำถามเด็ดๆเพราะตอนนี้เราทำให้พี่แจ๊คก่อน ทำสมาธิไว้เลยเดี๋ยวจะถามอะไรบางอย่าง เดี๋ยวจะถามอะไรบางอย่าง เดี๋ยวจะถามอะไรบางอย่างนะ เดี๋ยวจะถามอะไรบางอย่าง เตรียมทำสมาธิแล้วรอยกมือห้ามตอบก่อน ห้ามตอบก่อนเป็นคำถามเด็กเด็ดแล้วจะเอา ของรางวัลมาให้ แล้วจะเอาของรางวัลมาโชว์ถ้าใคร ยกมือก่อนค่อยตอบถ้า ถ้าตอบก่อนถือว่าเป็นโมฆะโอเคไหม อ่า ตอนนี้กี่โมงแล้วไม่รู้ กี่โมงแล้วพี่แอนเพราะว่าเดี๋ยวพาเด็กไปกินข้าวอ่ะอีกห้านาทีอีกห้านาทีเราเล่นเกมอีกห้านาที อีกห้านาทีนะลูก เอาวันนี้ก่อนละกันเนาะ โอ้โห ต้องตอบให้ได้เลย ต้องตอบให้ได้ เป็นอย่างนี้ด้วยอ๋อ ต้องตอบให้ได้ ต้องตอบให้ได้ก่อน ระวัง ถ้าถามแล้วให้ยกมือโอเคไหมลูก เอาพี่เลี้ยงได้ไหมเอาพี่เลี้ยงได้ไหม พี่เลี้ยงก็อยากได้เหรอ เพราะว่าหนูก็เป็นนักเรียนใช่ไหมมมมสองมสามใช่ไหม ได้เอามาอยู่ฝั่งนี้เพราะว่าให้พี่แจ็ค เอ้ยให้พี่นัทกับพี่แอนช่วยดูว่าใครยกขึ้นก่อน ให้ยกมือขึ้นก่อนแล้วค่อยตอบ ยกมือขึ้นก่อนแล้วค่อยตอบ เอาแจ็คดูไอ้นัทดู พระอาจารย์ถนอมมีชื่อเต็มเต็มชื่อว่าอะไรยกมือ พระอาจารย์ถนอม พระอาจารย์ถนอมของเรา ชื่อเต็มเต็มแล้วยศที่พระอาจารย์ถนอมชอบใช้ชื่ออะไร เอ้าใครอยากได้รถสีแดงเนี่ย อายกมือ ใครตอบได้ไอ้ตัวเล็กอะไรพระอาจารย์ถนอมชื่ออะไร อ่ะโหพระอาจารย์รู้นี่พระอาจารย์เสียใจแย่พระอาจารย์อาจจะได้ยินแล้วพระอาจารย์อาจจะร้องไห้
นี่มีสีฟ้าอีก
สีฟ้า
อิติฮัตอิติฮัต อิติฮัต
ชื่ออะไรลูก โอ้โหถ้าเป็นพระอาจารย์ถนอมคงจะนั่งร้องไห้พระอาจารย์ถนอมมาบ่อยมาก อ่ะเฉลย มันคงยากไปเจ้าครูถนอมที ทีปังกโร
เจ้าครู
อ่ะเจ้าครูถนอมทีปังกโล อันนี้พวกหนูต้องรู้โอเคไหมคะ อ่ะคำถามต่อไปคำถามต่อไปพี่แอนมีคำถามอะไรให้เด็กบ้าง
คำถามต่อไป
อ่ะคำถามต่อไปค่ะพี่แอน อ่ะคำถามต่อไป ก่อนที่เราจะนวดก่อนที่เราจะนวดอ่านั่งลงใครไม่นั่งลงจะถือว่าเป็นโมฆะ ก่อนที่เราจะนวดจัดกระดูกเราจะทำอะไรก่อนยกมือ ใครก่อนพี่แอนพี่
นี่เสื้อสีดำนี่เสื้อสีดำชื่ออะไรหนูชื่ออะไร โอเค
อ่ะเราทำอะไรก่อนลูก อ่ะโอ้ มาเหลืออีกกี่นาทีเหลืออีกกี่นาทีนะเหลืออีกกี่นาที อีกสองนาทีอีกสองนาที เอารางวัลใหญ่ดีกว่าเอารางวัลใหญ่ดีกว่า เน่เน่มันจะเป็นแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้ อ่ะแล้วเราก็คิดตังค์ คิดตังค์ อ่าแล้วที